สวัสดีครับแฟนเพจลักกี้ครับวันนี้ผมมาลักกี้ครับก็จะนำอีกหนึ่งคันมารีวิวครับคันนี้มาจากชุมพรนะครับคิวนัดเลยนะครับหนึ่งวันเสร็จนะครับก็ต้องอ่าก่อนอื่นต้องขอบคุณลูกพี่เจ้าของรถก่อนนะครับที่ไว้อกไว้ใจทีมงานของเรานะครับนำรถจากนู่นเลยชุมพรนะครับวิ่งมาให้เราจัดเซตเริ่มต้นให้นะครับสำหรับคันนี้แล้วก็สุดใจดีครับเอาทุเรียนมาฝากด้วยโอ้โหต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยพี่ชอบมากนะครับโอเคเดี๋ยวเอาเรื่องรถก่อนนะครับคันนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ Highlander นะครับก็วันนี้มี ชุดอินเตอร์นะครับโปรโมชั่นแล้วก็เพิ่มเป็นไดเงานะครับเต็มระบบแล้วก็ มีในส่วนของแรงก็มีเพิ่ม remap นะครับแก้วาล์วนะครับแล้วก็เทอร์โบนะครับตัวโปรสี่สองนะครับตัวทนตัวนี้มีประกันนะครับเราจะให้ทนทนแรงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะครับตอนนี้ก็จะมีโช้คแอคเทฟอร์สด้วยนะครับทั้งสี่ต้นหน้าหลังตัวข้างหน้าเป็นตัวปรับ ระดับได้นะครับปรับสูงต่ำได้แล้วก็ปรับหนึ่งเก้าระดับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องก็จะมีเพิ่มเติมที่เป็น สายแอร์ด้วยนะครับหลักๆคันนี้ก็มีสายแอร์เพิ่มไปด้วยนะครับเป็นงานเงาทั้งหมดเดี๋ยวเพื่อนๆพาไปดูกันเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูก่อนดีกว่าว่ารายละเอียดงานประมาณไหนนะครับสำหรับคันนี้เผื่อเพื่อนๆที่ขับ หนึ่งจุดเก้า อยู่สนใจอยากจะเริ่มต้น step นี้นะครับจะได้มาหาเราได้นะครับจะได้ได้ งานดีๆกลับไปนะครับ อ่านะครับก็ชุดอินเตอร์งานประมาณนี้นะครับเริ่มต้นนะครับสวยๆนะครับชุดโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ตัวนี้เพิ่มเป็นงานไดเพิ่ม สองพัน บาทนะครับไดเงาหรือบางคนต้องการไดดำหรืออะไรก็แจ้งเราได้เนาะสำหรับคิวนัดเราจะได้เตรียมของไว้ให้นะครับเพราะว่าเราต้องส่งโรงงานไดนะครับใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันถึงเราจะเตรียมกลับมาให้ท่านได้นะครับ รูปแบบงานประมาณนี้นะครับสำหรับชุดอินเตอร์นะครับท่อยางเข็มขัด เอช วาย บี นะครับกอง เอช วาย บี นะครับ ฝั่งนี้คอไอดีสร้างทั้งตัวนะครับมีขาจับให้แล้วก็ สายแอร์หลบนะครับปกติถ้าเกิดมันมีอุปกรณ์เดิมอยู่ตรงนี้นะมันเกะกะนี่ก็โล่งกันไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของความแรงก็มีแก้วาล์วนะครับมีทำท้ายราง remap นะครับเปิดรอบเพิ่มแรงม้าแล้วก็ปิดพวก อี จี อาร์ นะครับปิดลิ้นผีเสื้อที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็ จบกันไปในทีเดียวนะครับแล้วก็มี ทีเด็ดครับเทอร์โบนะครับ โปรสี่สิบสองนะครับตัวจี๊ดเลยนะครับตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขับ หนึ่งจุดเก้า นะเลือกได้นะครับผมมีให้เล่นแน่นอนนะครับสำหรับสเปคนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างก็มีโช้คเอสฟอร์สนะครับทั้งหน้าทั้งหลังมาที่กล่าวไปเบื้องต้น โอเครูปแบบงานประมาณนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไป test นะครับ ครับก็เดี๋ยวเช็คฟิวนะครับก่อนส่งรถกันหน่อยนะครับ พอได้ตืดๆครับ